กว่าจะมาเป็นผักโขมอบชีสจะเป็นยังไง ไปดูแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้าวัตถุดิบหลักคือผักโขมนั้นนำเข้าจากต่างประเทศ มีการปลูกผักโขมจากฟาร์มผักสร้างสุขของตัวเอง ที่นี่ทำเองหมดแม้กระทั่งส่วนผสมหรือซอสต่างๆ นี่ก็ต้องมีการตักตวงเพื่อปริมาณที่เหมาะสมและได้ความอร่อยกลับมาที่ผักโขมกันบ้างนำผักโขมที่แปรรูปนั้นนำมาล้างให้สะอาดล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำล้างจนสะอาดที่สุดและก็นำเข้าสู่เครื่องสลัดน้ำให้หมาดนี่หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็เข้าสู่การคัดเลือกกันเลยจ้ะจะเห็นได้ว่านี่มันละเอียดแบบนี้ และหลังจากนั้นก็เข้าสู่การคัดเลือกสิ่งแปลกปลอมออกจากใบจ้ะนี่เขาคัดกันอย่างนี้เลยเอามาแยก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 กันแล้วก็นี่ใช้คำว่าคัดได้ละเอียดมากดังนั้นปลอดภัยอุ่นใจได้เลยจ้ะไม่มีแน่นอนพอคัดเลือกเสร็จก็นำทั้งหมดนั้นมาเข้าสู่การปรุงกันเลยจ้ะก็จะมีผักโขมแล้วก็มีซอสชีสนะจ๊ะนี่อันนี้คือวิธีการทำซอสชีสนะจ๊ะบอกเลยว่าทีเด็ดของที่นี่คือการใช้ชีสนั่นแหละจ้ะความชีสแท้ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนมนั้นมันก็จะได้เรื่องการยืดและการละลายได้ดีพร้อมกับรสชาติที่ดีมากๆแม้แต่กระทั่งการทำแผ่นชีสโปะหน้านั้นก็ต้องใช้ชีสแท้นะจ๊ะนี่ออกมาผึ่งเล็กน้อยพอให้เย็นและหลังจากนั้นก็เก็บมาเป็นแผ่นแบบนี้รวบรวมแล้วก็ส่งไปตามสายพานเพื่อเข้าสู่การบรรจุต่อไป แม้แต่ถาดที่นี่ก็รักโลกโดยใช้เป็นถาดเยื่อพืช และก็มีพลาสติกแค่ชิ้นเดียว สามารถลอกออกเพื่อเป็นการแยกขยะได้ด้วยนะจ๊ะมาที่การบรรจุกันต่อใส่ตามถ้วย1ต่อ1เลยนะจ๊ะและยังไม่พอยังมีการเขย่าเพื่อให้เนื้อมันกระจายตัวนี่สั่นดึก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 นี้ถัดมาราดซอสชีสบนผักโขมนะจ๊ะนี่การราดก็ราดอย่างนี้เลยต่อเนื่อง และหลังจากนั้นก็โปะชีสบนสุดให้พี่พนักงานวางแผ่นชีสในปริมาณ1ต่อ1นะจ๊ะและหลังจากนั้นก็เข้าสู่การแช่เย็นเพื่อลดอุณหภูมิเพื่อให้ทั้งหมดเซ็ตตัวด้วยความเย็นนั่นเองจ้ะและหลังจากนั้นก็ค่อยๆออกมานะจ๊ะนี่หน้าตาออกมามันก็จะมาเป็นแข็งอย่างนี้เลยนี่หน้าตาที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะและหลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการซีลและก็มีการตรวจจาก AI ซึ่งตรงนี้เนี่ยล้ำสมัยมากๆ คือเอาง่ายๆว่าอะไรที่มันไม่ใช่ผักโขมอบชีสเนี่ยโดนเขี่ยออกหมดเลยจ้ะพอซีลเสร็จแล้วนั้นก็ยังไม่พอก็ต้องมีการตรวจด้วย AI อีกจ้ะซึ่ง AI ที่นี่เนี่ยมีการเรียนรู้สิ่งแปลกปลอมรูปแบบต่างๆ ดังนั้นใช้คำว่าฉลาดเลยแหละ ซึ่งบอกเลยว่าเคล็ดลับของที่นี่เนี่ยคือผักโขมใครๆก็ทำได้แต่ความอร่อยมันคือชีสนั่นเองไม่แปลกใจเลยที่กำลังการผลิตในทุกวันนี้เฉพาะผักโขมอบชีสเนี่ยสูงถึง 30,000 ชิ้นต่อวันทำเป็นเล่นไปอร่อยอยู่นะอันนี้คือเรื่องราวของโรงงานผักโขมอบชีสสำหรับครั้งหน้า เราจะพาไปดูโรงงานอะไรอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้า